จำค่าลดหย่อนไม่ได้วิธีการคำนวณภาษีก็ไม่แม่นเหมือนกันแอปนี้นะครับจะไม่ต้องจำว่าค่าลดหย่อนสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับถ้าเรากรอกข้อมูลถูกเนี่ยแอปพลิเคชันจะช่วยคำนวณค่าลดหย่อนมาให้เลย สวัสดีครับพี่หนอม TAXBugnoms ครับและคลิปนี้เรายังอยู่กันที่ซีรีส์ค่าลดหย่อนครับตอนนี้เป็นตอนที่ 6 แล้วคลิปนี้ครับจะพามาให้ดูครับว่าเรามีตัวช่วยอะไรในการคำนวณภาษีแล้วก็เช็ครายการลดหย่อนภาษีของเราบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตาม TAXBugnoms ครับแล้วไปฟังกันเลยจ้าย้อนอดีตกันสักเล็กน้อยครับสำหรับวิธีคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมันคำนวณด้วย2วิธีเนาะซึ่งวิธีที่เราใช้กันบ่อยก็คือวิธีที่เรียกว่าเงินได้สุทธิที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับเงินได้สุทธิมาจากอะไรมาจากรายได้ที่เรามีนะครับหรือเงินได้ที่เรามีหักด้วยค่าใช้จ่ายแล้วก็หักด้วยค่าลดหย่อนออกมาเป็นเงินได้สุทธิแล้วก็ไปคูณด้วยอัตราภาษียิ่งเงินได้สุทธิมากจะยิ่งเสียภาษีเยอะวิธีนี้เป็นวิธีหลักที่ใช้ในการคำนวณภาษีเมื่อคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องไปเปรียบเทียบกับวิธีที่2นะครับทางด้านขวาก็คือวิธีที่เรียกว่าเงินได้พึงประเมินครับตัวนี้ก็จะใช้แค่เงินได้นะครับทั้งหมดนะครับที่ไม่ใช่เงินเดือนคูณด้วย 0.5% เลย2วิธีนี้เทียบกันอันไหนได้มากกว่าให้เสียภาษีตามวิธีนั้นพูดแบบง่ายๆนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเสียภาษีตามวิธีที่เรียกว่าเงินได้สุทธิหรือวิธีทางด้านซ้ายมากกว่าเพราะว่าวิธีนี้เนี่ยคำนวณภาษีได้มากกว่าครับเหตุผลที่คำนวณภาษีได้มากกว่าครับมันมาจากการที่เงินได้สุทธิเนี่ยมันคูณด้วยอัตราภาษีที่เพิ่มขึ้นแบบขั้นบันไดครับดังนั้นคนที่มีเงินได้สุทธิมากเนี่ยก็จะต้องยิ่งเสียภาษีมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ยกเว้นไปจนถึง 35% ในทางกลับกันครับเมื่อเรามีรายการค่าลดหย่อนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเสียภาษีน้อยลงแล้วสำหรับคนที่เสียภาษีในฐานสูงๆที่มีเงินได้สุทธิเยอะเนี่ยเมื่อมีค่าลดหย่อนเยอะครับภาษีที่ประหยัดได้เนี่ยมันก็จะเยอะตามไปด้วยเพราะอัตราภาษีที่เราเสียเนี่ยมันสูงนั่นเองครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างการคำนวณภาษีมาให้ดูครับตัวอย่างนี้นะครับเป็นมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งครับที่มีรายได้หรือเงินเดือนเนี่ยเดือนละ 70,000 บาทแล้วก็มีรายละเอียดค่าลดหย่อนตามนี้นะครับมีเรื่องของสามีไม่มีเงินได้มีบุตรนะครับมีเรื่องของประกันชีวิตแล้วก็มีประกันสังคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วก็มีการบริจาคให้องค์กรสาธารณกุศลเมื่อคำนวณแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับเงินได้ของคนคนนี้เนี่ยเป็นเงินเดือนเนาะเดือนละ 70,000 ทั้งปีก็คูณ12เข้าไปเป็น 840,000 บาทครับสิ่งเราต้องรู้ต่อก็คือว่าเงินเดือนเนี่ยมันหักค่าใช้จ่ายตามกฎหมายเนี่ยได้แค่ 100,000 บาทเท่านั้นเป็นจำนวนสูงสุดครับเพราะว่าเขากำหนดไว้ว่าหักได้ 50% ของเงินได้ไม่เกิน 100,000 บาทเมื่อหักค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปหักค่าลดหย่อนกันต่อครับตัวรายการค่าลดหย่อนเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดเราเข้าใจว่ามันมีรายการลดหย่อนอะไรบ้างเนี่ยเราก็จะแปลงค่าออกมาเป็นตัวเลขแบบนี้ได้นะครับเราก็จะมีตั้งแต่ค่าลดหย่อนส่วนตัวค่าลดหย่อนคู่สมรสบุตรประกันชีวิตประกันสังคมแล้วก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพครับเมื่อได้ตัวเลขทั้งหมดตรงนี้มาครับเราก็จะได้ตัวเลขค่าลดหย่อนรวมแล้วว่าเป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกนิดนึงครับสำหรับคนที่ไม่เคยคำนวณภาษีมาก่อนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วเงินบริจาคเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับเงินบริจาคจะมาหักเป็นตัวสุดท้ายนะครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าลดหย่อนตัวอื่นแล้วถามว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่ากฎหมายกำหนดให้ครับว่าเงินบริจาคเนี่ยหักได้สูงสุดไม่เกิน 10% ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าลดหย่อนตัวก่อนหน้าทั้งหมดนะครับเงินบริจาคมันเลยต้องแยกออกมาเป็นบรรทัดสุดท้ายจากตัวอย่างนี้ครับก็จะเห็นว่าตัวเงินบริจาคเนี่ยหักได้สูงสุดเนี่ย 51,900 บาทกรณีนี้เนี่ยเขามีเงินบริจาคแค่ 19,000 ดังนั้นมันก็หักแค่ 19,000 นั่นแหละครับพอมาดูที่ตารางเงินได้สุทธินะครับคำนวณมาเป็นภาษีเราก็จะเห็นว่า 500,000 เนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็น3ขั้นเนาะก็คือ 150,000 150,000 ถึง 300,000 แล้วก็ 300,000 ถึง 500,000 แต่ละขั้นเสียภาษีเนี่ยอัตราที่ไม่เท่ากันครับเราเอาแต่ละขั้นครับมาคูณอัตราภาษีเราก็จะได้ตัวเลขรวมทั้งหมดออกมาเท่ากับ 27,500 บาทนั่นเองครับนี่คือวิธีการคำนวณภาษีนะครับแล้วก็ค่าลดหย่อนต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นจากตัวอย่างนี้เนาะก็จะเห็นว่าต้องใช้ความรู้ความเข้าใจค่อนข้างเยอะเนาะถ้าใครบอกว่าเอ้ยมันปวดหัวมันจำค่าลดหย่อนไม่ได้แล้วมันก็ไม่รู้ว่าต้องกรอกเงินจำนวนเท่าไหร่วิธีการคำนวณภาษีก็ไม่แม่นเหมือนกันวันนี้ครับก็เลยมีเครื่องมือดีๆมาฝากกันนะครับสำหรับคนที่อยากได้ตัวช่วยในการคำนวณภาษีในช่วงนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันครับชื่อว่า iTax Pro ครับแอปพลิเคชัน iTax นะครับถ้าจะใช้นะครับมีให้โหลดทั้ง Google Play แล้วก็ App Store นะครับผมก็จะเปิดเข้ามาที่ App Store นะครับแล้วก็ search หา iTax นะครับ ก็คือแอปนี้เลยนะครับ iTax คำนวณและวางแผนภาษีปี 2564 นะครับกดดาวน์โหลดไปครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็เปิดตัว iTax นี้ขึ้นมานะครับนี่คือแอปพลิเคชันนะครับซึ่งใช้งานฟรีนะต้องบอกก่อนก็สามารถเข้าสู่ระบบได้ด้วยอีเมลหรือว่า Facebook หรือว่า Apple ID ก็ได้นะครับเอาละครับเมื่อเข้าสู่หน้าจอนะครับของการคำนวณภาษีเนี่ยเราก็จะเห็นว่านี่เลยมีตัวเลขมีปุ่มให้กดอะไรมากมายนะครับมาที่ตรงนี้ก่อนนะฮะ Start นะครับหลังจากเริ่มต้นนะฮะสิ่งที่เราต้องกรอกข้อมูลนะครับก็คือเพิ่มข้อมูลรายได้ของเราก่อนนะครับเห็นไหมฮะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของรายได้ค่าใช้จ่ายค่าลดหย่อนที่เมื่อกี้เราคุยกันเลยเนาะลองมาดูกันนะครับจากตัวอย่างเมื่อกี้นะครับเราจะเห็นว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะเราก็เลือกเงินเดือนนี้นะครับแล้วก็กรอกรายได้นะครับตรงนี้สำคัญนิดนึงนะครับกรอกเป็นรายได้ต่อปีนะอันนี้คือทั้งปีคือ 840,000 อ่ะเคลียร์ก่อน 840,000 เดือนละ 70,000 พอกรอกเสร็จก็ next เรียบร้อยนะครับมาที่ตรงนี้นะครับหน้าจอนี้นะครับจะให้กรอกตัวเลขภาษีหักหน้าจ่ายของเรานะครับโดยปกติเนี่ยมนุษย์เงินเดือนเนี่ยก็จะต้องถูกหักภาษีหน้าจ่ายไว้เป็นรายเดือนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้รับใบหักหน้าจ่ายจากทางบริษัทอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ก็กรอกตัวเลขเข้าไปแล้วกันผมสมมุติตัวเลขกลมๆแล้วกันนะฮะสัก 20,000 พอกรอกแค่รายได้ครับเราก็เห็นว่าเฮ้ยมีตัวเลขจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นมาละจ่ายภาษีเพิ่ม 43,500 อ้าวไม่ตรงนี่ว่ะใช่ครับมันยังไม่ตรงครับเพราะเรายังไม่ได้กรอกค่าลดหย่อนเลยถูกไหมฮะเราก็เริ่มมากรอกที่ค่าลดหย่อนก่อนนะครับมันก็มีแท็บขึ้นมาบอกค่าลดหย่อนมีอะไรบ้างนะครับค่าลดหย่อนส่วนตัวก็กดรับสิทธิ์ไปนะฮะเราเป็นใครนะครับก็กรอกข้อมูลเข้าไปนะครับนางสาวอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งตรงนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะผมเข้าใจว่าสามารถผ่านได้โดยที่ไม่ต้องกรอกนะครับลองดูนะฮะถ้าใครยังไม่อยากบอกข้อมูลเมื่อกี้เนี่ยก็สามารถผ่านได้เลยโดยที่ไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับพอกรอกค่าลดหย่อนเสร็จครับมีอะไรลดหย่อนเพิ่มเนี่ยให้มาดูตรงเมนูตรงนี้เนาะเราก็กดปุ่มบวกตรงนี้ครับแล้วก็เลือกรายการลดหย่อนที่เรามีอะไรบ้างนะครับเรามีลูกวันเกิดสมมุติว่าเพิ่งเกิดไม่นานแล้วกันย้อนเวลาไปบุตรมีบัตรประจำตัวผู้พิการหรือเปล่านะครับถ้าบุตรเป็นผู้พิการเนี่ยจะลดหย่อนได้ทั้งในกรณีที่เป็นบุตรแล้วก็เป็นผู้พิการซึ่งไม่มีแพทย์รับรองว่าทุพพลภาพหรือเปล่าเช่นเดียวกันนะไม่ใช่โอเคนะครับคำถามเหมือนสาปแช่งนะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะคำถามมันคือสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีทางกฎหมายนะครับยังไม่พอเนาะเรามีบุตรแล้วมีอะไรอีกนะครับคู่สมรสนี่เรามีคู่สมรสด้วย กรอกเข้าไปนะฮะคู่สมรสวันเกิดก็กรอกเข้าไปคู่สมรสมีรายได้ไหมเห็นไหมครับถ้าไม่มีรายได้เอามาลดหย่อนได้ก็กรอกว่าไม่มีพิการหรือเปล่าอันนี้จะเงื่อนไขเหมือนกับบุตรเมื่อกี้เลยนะครับก็ไม่พิการแล้วทุพพลภาพเปล่าก็ไม่ใช่ก็จะได้สิทธิ์ลดหย่อนเท่านี้ไปต่อซึ่งคำถามพวกนี้นะครับมันเป็นเงื่อนไขในการลดหย่อนภาษีครับแค่เรากรอกตามที่แอปถามขึ้นมานะครับมันก็จะได้ตัวเลขในการคำนวณภาษีโดยที่เราไม่ต้องจำแล้วครับไปดูต่อนะครับมีอะไรบ้างนะครับมีประกันชีวิตนะครับประกันชีวิตทั้งปีที่จ่ายไปนะครับของตัวอย่างนี้คือ 20,000 กดไปมีอะไรอีกนะครับมีประกันสังคมครับประกันสังคมเดือนละ750นะครับตรงนี้ได้เต็มที่ อันเนี้ยมันจะไม่ตรงนิดนึงต้องบอกแบบนี้ด้วยนะครับในตัวอย่างที่เมื่อกี้เราคำนวณไปเนี่ยมันคือ 9,000 เนาะแต่ว่าในเคสนี้เนี่ยเขาเขียนว่าไม่เกิน 5,100 ต่อปีเนื่องจากว่าปี 64 มันมีการปรับลดอัตราประกันสังคมมันเลยได้สูงสุดแค่ 5,100 แต่ว่าผมลองกดเข้าไปดูก่อนเขาจะทำอะไรเขาจะปรับลดให้เหลือแค่ 5,100 ตรงนี้แปลว่าแอปเนี่ยจะช่วยอัปเดตด้วยว่าเงื่อนไขอะไรมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่านะครับแล้วก็ย้อนไปที่ตัวอย่างเมื่อกี้ตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยเป็นตัวอย่างเก่าโดยปกติเนี่ยประกันสังคมของมนุษย์เงินเดือนเนี่ยสูงสุดมันคือ 9,000 แต่เนื่องจากปี 64 มีโควิดนะครับมีการปรับลดอัตราประกันสังคมเลยทำให้มันสูงสุดในแค่ 5,100 แปลว่าตอนนี้นะครับในตัวอย่างที่เมื่อกี้ทำไปกับข้อมูลในแอปเนี่ยจะไม่ตรงกันด้วยข้อมูลของประกันสังคมแล้วนะครับมีอะไรต่อนะครับก็มีตัวกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับใช้สิทธิ์ทั้งปีนะครับอยู่ที่ 42,000 บาทเนาะแล้วก็มีบริจาคให้องค์กรสาธารณกุศลครับเราก็มาดูต่อบริจาคตรงนี้เนี่ยมันจะมี3บริจาคนะครับมีบริจาคพรรคการเมืองมีบริจาคพิเศษการศึกษากีฬาโรงพยาบาลเนี่ยอันนี้จะได้2เท่าแล้วก็มีบริจาคทั่วไปนะครับซึ่งเคสบริจาคให้องค์กรสาธารณกุศลเนี่ยผมคิดรวมว่าเป็นบริจาคทั่วไปนะครับไม่ได้เป็นบริจาค2เท่ากดไปนะครับทั้งหมดนะครับตรงนี้เราเห็นตัวเลขภาษีต้องเสียนะครับเขาบอกว่าจ่ายภาษีเพิ่มเท่านี้นะ 8,085 บาทซึ่งเมื่อกี้ 27,500 นี่ว่ะทำไมไม่ตรงอ่ะเราขาดอะไรไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูตรงนี้ฮะกดข้อมูลสรุปขึ้นมาครับมาเช็คกันดูครับรายได้ค่าใช้จ่ายเมื่อกี้ตรงกันนะครับก็คือ 840,000 กับ 100,000 เท่ากันทั้งคู่นะครับแต่ค่าลดหย่อนครับแตกต่างกันไปนะครับค่าลดหย่อนในฝั่งของผมครับก็เท่ากับ 221,000 นะครับบวกกับ 19,000 แต่ค่าลดหย่อนของฝั่ง iTax เนี่ยจะเท่ากับ 236,100 บาทซึ่งมันก็ต่างกันด้วยตัวเลขประกันสังคมนะครับมาดูกันต่อภาษีต้องเสียทั้งหมดคือเท่าไหร่นะครับก็คือเท่านี้ครับ 28,085 บาทจะเห็นว่าภาษีเสียสูงขึ้นเพราะอะไรนะครับเพราะว่าตัวเลขประกันสังคมที่ใช้ของปี 64 มันน้อยกว่าดังนั้นเมื่อลดหย่อนได้น้อยกว่าแปลว่าอะไรก็เงินได้สุทธิสูงขึ้นแล้วก็เสียภาษีมากขึ้นนั่นเองครับแต่ว่าจะเห็นว่าผมกรอกข้อมูลภาษีหักหน้าจ่ายไปเนี่ยเขาก็เอาภาษีหักหน้าจ่ายมาหักให้เลยเนาะแล้วก็บอกไปเลยว่าสุดท้ายแล้วเราจ่ายเพิ่ม 8,085 บาทสิ่งที่แอปนี้มีเพิ่มเติมนะครับนอกจากการคำนวณภาษีครับเนื่องจากปี 64 เนี่ยมันยังไม่จบนะเราสามารถกดตรงนี้ได้ครับดูว่าจะวางแผนภาษีอะไรคุณสามารถกำหนดงบประมาณได้ว่าจะวางแผนภาษีในงบประมาณเท่าไหร่นะครับสมมุติมีงบประมาณเพิ่มเติมอีกสัก 20,000 คุณมีเท่านี้คุณก็กดไปเขาก็จะบอกว่าเอ้ย 20,000 เนี่ยคุณเอามาใช้อะไรได้บ้างควรจะปรับอะไรเพิ่มเช่นอันนี้เขาแนะนำ RMF ควรซื้อ RMF เพิ่มนะ 20,000 อาจจะไม่ใช่ก็ได้เราบอกว่าเราไม่พอใจเราปรับได้ฉันไม่อยากซื้อ RMF ฉันอยากซื้อ SF ก็ขยับเอาซื้อ SF 10,000 ซื้อ RMF 10,000 ได้ไหมก็ได้ไม่ผิดเห็นไหมถ้าเกินฮะเขียนเอาได้ครับนี่ นะ10,000อ่ะ20,000ที่เรามีงบประมาณเนาะทั้งหมดพอเรากรอกข้อมูลลดหย่อนนะครับที่เราจะวางแผนเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นว่าภาษีที่จ่ายเนี่ยมันลดลงเนาะซึ่งในเคสนี้เนี่ยลดลงจาก 8,000 นิดๆเหลือ 5,800 นะครับก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทเราเห็นเลยว่า 20,000 ที่เราจ่ายไปเนี่ยมันจะช่วยให้เราประหยัดภาษีได้เท่าไหร่ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราควรจะจ่ายเพื่อประหยัดภาษีควรจะวางแผนให้คุ้มค่าหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วเราสามารถเลือกโหมดได้มากมายเลยนะครับการวางแผนภาษีไม่ว่าจะเป็นโหมดอื่นนะฮะเช่นเต็ม max ประหยัดเต็มที่นะฮะ 100% เลยเพื่อได้เงินคืนภาษี 20,000 แต่อันนี้ก็มีปัญหาด้วยนะคือคุณต้องซื้อขนาดนี้ซึ่งอาจจะมีผลกับเงินในกระเป๋าก็ต้องเอามาพิจารณาตัดสินใจว่ามันเหมาะสมกับการวางแผนหรือจัดการการเงินของเรายังไงด้วยนะครับหรือว่าบางคนครับอาจจะอยากวางแผนเอาเงินภาษีคืนกี่บาทไปเลยนะสมมุติว่าอยากได้เงินคืนภาษีสัก400ก็ได้ประมาณนี้ก็จะบอกครับว่าต้องซื้ออะไรเพิ่มอีกเท่าไหร่เห็นไหมก็ได้เหมือนกันนะแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนตรงนี้ครับมันก็จะช่วยให้เราคำนวณได้ง่ายขึ้นนะครับสมมติผมไม่ได้วางแผนอะไรเพิ่มแล้วกันสรุปตรงนี้มันก็ยังจ่ายเท่าเดิมอยู่ยังไม่จบเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการซื้อนะครับประกันหรือกองทุนเนี่ยก็สามารถซื้อได้ผ่านแอปนี้นะเขามี market ให้ซื้อได้นะครับหรือว่าต้องการบริจาคก็สามารถบริจาคในตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อเอามาลดหย่อนภาษีสามารถกดไปแล้วก็ทำรายการต่อจากนี้ได้เลยนะครับงั้นทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการรีวิวสั้นๆในการใช้งานแอป iTax นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับสรุปทั้งหมดจากการใช้งานนะครับจะเห็นว่า iTax นะครับช่วยให้เราคำนวณภาษีได้ง่ายขึ้นนะครับแอปนี้นะครับจะไม่ต้องจำว่าค่าลดหย่อนสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเรากรอกข้อมูลถูกเนี่ยแอปพลิเคชันจะช่วยคำนวณค่าลดหย่อนมาให้เลยส่วนในฝั่งที่เราต้องรู้มีอะไรบ้างนะครับในฝั่งที่เราต้องรู้นะครับมีข้อมูลเรื่องของรายได้ของเราเนะว่าเป็นประเภทไหนตามกฎหมายเพื่อที่ว่าเราจะได้กรอกรายได้ให้ถูกอย่างน้อยเราต้องรู้ด้วยนะครับว่าเรามีค่าลดหย่อนอะไรบ้างก็ต้องเอารายการค่าลดหย่อนทั้งหมดเนี่ยมากรอกให้ถูกต้องด้วยและสุดท้ายนะครับสำหรับแอปนี้ที่มีเพิ่มเติมให้แล้วผมคิดว่าดีมากๆเลยก็คือช่วยในการวางแผนภาษีด้วยใครที่มีงบประมาณอยากวางแผนภาษีเท่าไหร่หรืออยากวางแผนภาษีสูงสุดรวมถึงอยากตั้งเป้าได้เงินคืนภาษีเนี่ยตรงนี้ก็มาช่วยให้เรานะครับสามารถเลือกตัวเลขที่เหมาะสมกับงบประมาณที่เรามีหรือจำนวนเงินที่เรามีได้ด้วยนะครับก็ช่วยให้การคำนวณภาษีนะครับเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะครับถ้าใครสนใจพวกตัวช่วยในการลดหย่อนภาษีนะครับแอปนี้เขาก็มีให้เลือกด้วยนะครับดังนั้นโดยสรุปสำหรับคนที่คำนวณภาษีแล้วขี้เกียจคำนวณเองแบบที่ต้องมานั่งเปิดตารางแล้วก็มานั่งบวกลบเลขเองเนี่ยใช้แอปพลิเคชันแบบนี้ในการช่วยคำนวณภาษีเนี่ยผมว่าก็ช่วยประหยัดเวลาได้ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็น่าจะสบายด้วยเพราะข้อมูลตรงนี้เนี่ยถ้าถึงเวลายื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยสามารถเชื่อมกับเว็บไซต์กรมสรรพากรได้เลยนะดังนั้นตรงนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับใครหลายคนนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยในการคำนวณภาษีแล้วก็วางแผนภาษีอยู่นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับเรื่องของการคำนวณภาษีลดหย่อนภาษีนะครับนอกจากเครื่องมือแล้วสิ่งที่เราต้องมีก็คือความเข้าใจในการวางแผนและจัดการภาษีนะครับอย่าลืมเข้าใจด้วยว่าเรามีรายได้อะไรหักค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เราควรจะวางแผนลดหย่อนภาษีแบบไหนนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฮะกดติดตาม TAXBugnoms นะครับรวมถึงกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่กับค่าลดหย่อนใน EP ต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ